สบายดีสบายดีและก็สวัสดีทุกๆท่าน ที่กำลังเฮามาเบิ่งเฮามาชมคลิปจากช่องภูไทอาสาพร มื้อนี้ก็มาพบกัน ตอนแลงๆพี่น้องเอ้ย เลี้ยงงู เพราะว่ามื้อเช้านี้ฝนตก ฝนตกแล้วแล้วงูแล้วมัน กินหญ้าไม่ได้พี่น้อง กินแต่เฟืองมื้อเช้านี้เนาะ แล้วมันยังมีทันอิ่มเฮา จูงกินแถวคันนาแถวแคมไร่นานี่แหละพี่น้อง จะในกะ สีเฮาแรง ตอน ค่ำๆเนี่ยนี่กะ เริ่มแล้วพี่น้องจะน้อยก็สิเฮาเดี๋ยวนี้ก็ประมาณห้าโมง สิบเจ็ดโมงแล้วพี่น้อง มันก็อิ่มได้แล้วเนาะ ฝนตกพี่น้องเอ้ยคืนนี้ เมื่อเช้านี้ก็ตกแห้ง น้ำ ไหลตั้งแต่เมื่อเช้านี่ยังไม่ทันได้เช้าไหลอยู่ โง่ก็เฮาเลี้ยงแต่สองตัวแล้วพี่น้องเอ้ยเลี้ยงเลี้ยงแต่แม่มัน ลูกมันแม่นเอาปล่อยปลาอยู่ในสวนนั้น ปล่อยปลาให้มันกินอยู่ในเหือหัน มันก็อิ่มอยู่ แต่แม่มันน่ะมัน กินอยู่เนอะมันมีอิ่มปานเลยพี่น้อง ก็เลยออกมาผูกอยู่เนาะ โง่กะ มันทำจะได้อยู่ผูกพี่น้อง สิพาพี่น้องไปเอาเห็ด เห็ดเฟืองนี่แหละ กองเฟืองนี่ เห็นแต่มื้อเช้าเนี่ยแหละเรายังมีแต่ได้เอา เพราะมื้อเช้านี้มันยัง น้อยอยู่ กองเฟืองก็เข้มเทียง เป็นเรื่องงูกิน เอาไปยางมาคุ้มไว้เมื่อฝนตกห้าม นี่ พี่เรียกว่ามันเป็นพี่น้อง เป็นเป็นที่โพด จุ่มบอนเดียวแล้วมัน น้อยดอกน้อยแต่ก็หลาย พอได้กินอยู่พี่น้องเลย เห็ดนี่แหละ เก็บมากินอยู่คู่มื้อ มาป่นกิน พี่ เอาได้ดีวะ มันเป็นแผ่นเลย พี่สิตัดเอาอัน นั้นมันออก เห็ดเฟือง ปิ้งป่นกินแซ่บอยู่ได้อพี่น้อง เช้านี้ฝนตกมีได้ถ่ายคลิปพี่น้อง ก็เลยมีฮู้ว่า สิถ่ายคลิปเพิ่นดี ไปขุดอึ่งเมื่อเช้านี้ก็ได้ สิบโต มันไปฮอดโน่นแล้วมันโน่นอึ่งแล้วมันถ่ายไม่ได้พี่น้อง ฝนตกแห้ง เราก็เลยมาถ่ายเอาช่วงแรงเอา เมื่อล้างอ่ะ นะ โง่เจียบพร้อมนะมื้อเช้า ผู้โง่เสียนี้ ให้มันกิน เฟือง ตัวมันจูมนะ ปีกายนี่นะไฟไหม้พี่น้องเลย ไฟไหม้กองเฟือง เลยไม่ได้กินเลยปีกายนี่ ไม่ได้กินเห็ดเฟืองเลย เห็ดเฟืองธรรมชาติพี่น้องเราไม่ได้ ปุไม่ได้เพอละ เฟืองหนาวแล้วมัน เกิดเองมัน เท้า กินดู กินดูหลายจนรู้จักเมนูสิเฮ็ด ส่วนหลายมีแต่แกงแล้วก็ ปิ้งป่น เฮ็ดเมนูหยังแหน่แซ่บพี่น้อง หมกนี่ เอาแล้วพี่น้อง จนเครื่องคู่ เมื่อเช้านี่ก็มีได้แถวนี้ แต่งูเหยียบมัน มีน้อยหนึ่ง ปุกไว้ มันนะ แล้วก็เสียงงูมาผู้แบบนี้พี่น้อง งูเขาผู้แรง ห้าโมงกว่าแล้วเดี๋ยวนี้ ผู้เรียบร้อยพี่น้อง เรือนตารางมี ห้าโต แล้วก็ผู้อยู่เคาะ อยู่หลังตูมีสองโต ยันฝนตกห้ำมัน พอได้สนเนี่ย คลิปนี้ก็มีมีเผลอพี่น้องเลย มาวันนี้ก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้สิขอตัวเมื่อ บ้านก่อนบัดนี้พี่น้อง ขอขอบใจสำหรับทุกท่านที่เอามาเบิ่งคลิปเฮาตั้งแต่ต้นจนจบ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์และก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเฮาในการเฮ็ดคลิปต่อๆไป แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปพี่น้อง